โอเค สวัสดีด้วยนะครับ ผม ซี พี ยู นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาแจกสคริปต์นะครับของ map Pet Simulator X นะครับผมซึ่งเจ้าที่นะครับเป็น MILK UP นะครับผมและแน่นอนครับ ฟังก์ชันนะครับผมจะไม่เหมือนกับเวอร์ชันธรรมดานะครับเวอร์ชันเวอร์ชันธรรมดานะที่ผมเคยแจกไปเนี่ยนะครับ มันก็เป็นฟังก์ชันธรรมดาเนาะแต่ว่าอันนี้เป็น มันไม่เชิงอะแต่อันนี้เป็นแบบ beta เวอร์ชัน beta นะก็เป็นอัปเดตของ Dog ก็คือเวอร์หมาเวอร์ล่าสุดเลยนะครับผม ก็ผมคิดว่าสคริปต์นี้เป็นสคริปต์ที่ best ที่สุดเท่าที่ผมเคยรีวิวมาแล้วนะครับ เรื่องของ ยู ไอ แล้วก็อื่นๆนะครับผมมันมีปัจจัยหลายๆแบบทุยพ่อไงปัจจัยหลายอย่างนะครับที่ผมคิดว่าแบบดีเนาะนะครับผมก็ปัจจัยแรกเลยนะครับมัน bug นะครับผมก็ทำให้ทำให้กูเป็นอย่างนี้นะครับ มันน่าจะเป็นที่เกมอ่ะไอ้เหี้ยโง่เพตตัน ครับผมก็ เอ่อโอเค เอ่อ วี พี ก็เซทูบอร์ด ทูบอร์ดเป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไง บั๊กด้วยนะครับเจ๋ง นะครับน่าจะเป็นที่เกมนะ ไม่รู้มันหรือมันเป็นที่สคริปต์ช่างแม่นะครับผมจะใช้นะครับ ก็ เอ่อสำหรับการฟาร์มนะครับ ผมมีหลายฟังก์ชันมากเลยนะ มี Egg นะครับ มี Machine แล้วก็ Pet Collection Notify แล้วก็ Automatic นะครับผม แล้วก็ มาดูอันที่ฟาร์มนะครับผมก็คือหมวดหมู่ coin นะครับผมก็จะมี Start Farm นะครับก็เลือกโหมด coin การฟาร์มไปนะครับ ก็จะเป็น Fast หรือ Normal นะครับหรือ Fast เนาะแล้วก็ coin type นะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบไหนนะครับอ่า highest coin multiple นะครับก็คือการเอ่อเป็น coin ที่คูณเนาะนะครับผมมันจะมันจะฟาร์มแค่ coin ที่คูณประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น coin เลือดเยอะเลือดน้อยนะครับ หรือว่าจะเป็นเอ่อ closest area นะครับผม แล้วก็นี่เป็น sending mode ก็จะสามารถบอกได้ว่าจะเอาเป็นส่งทั้งหมด หรือจะส่งเป็นแบบทีละตัวทีละตัว ถ้าส่งทีละตัว คุณสามารถขยายได้โดยการที่แบบอ่าตอนนี้มีสอง target นะก็คือเจ้านี่กับเจ้านี่นะครับ แต่ถ้าเราส่งไปทั้งหมดก็คือปรับเป็นหมวดหมู่ all นะครับ มันจะทำการเอาส่งทั้งหมดเนี่ยไปที่ตัวนี้เลยนะครับ ผมจะให้ดูเนาะอย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมลองมาอ่า อันนี้นะครับไม่ใช่นะอ่าคืออันนี้คือมันไม่ใช่นะครับ มาดูกันนะ เออชิบ ดูกันอ่า นี่นะครับผม นี่นะครับเป็นยังไง ก็ขอคิดแป๊บนะ เป็น normal process ครับ เห็นไหมให้ หลอนหลอนหลอนอ๋อหลอนแล้วหลอนแล้วไม่แนะนำให้ใช้โหมด fast นะครับผมถ้าถ้าสัตว์คุณยังไม่ดีพออ่ะผมไม่ผมไม่ยกตัวอย่าง World Dog ดีกว่าเพราะ World Dog เนี่ยผมค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ได้โหดนะครับทำให้ผมไม่สามารถดูได้อย่างเต็มที่นะครับผม get ปะนะครับโอเคนั้นเดี๋ยวผมจะไปทางด้านของที่อ่าวินเซอร์กันนะครับผมซึ่งอันเนี้ยผมแน่นอนผมสามารถดูได้อย่างเต็มที่แน่นอนครับผม เอ้าเอ้า อะไรวะ นะครับ ก็ เฮ้ย อัปเดตในอีกหนึ่งวันเหรอ ก็คือพรุ่งนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกสคริปต์ตัวใหม่นะครับพรุ่งนี้เนาะ น่าจะเป็นตัวแถวๆนี้แหละนะครับ อาจจะแจกหลาย ยู ไอ ก็ได้เนาะอาจจะเป็นรูนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับ ว่ามี multiplayer อะไรหรือเปล่านะครับ นั้นนะครับ เป็น normal นะ normal อ่ะลองเปิดดู normal ไม่ฟาร์มให้วะ single นะครับ อะไรของมึงเนี่ยครับมาดูนี่ก่อนนะว่าทำไมไม่ถึงมันถึงไม่ฟาร์มให้ หรือมันกำลังฟาร์มอันนู้นอยู่ หรือว่ากูเลือกผิดวะ มึนตื้อว่ะทุกคนอ่าผมจะเปิด Star Tracker นะครับ ผมจะได้รู้ว่า มันฟาร์มเพชรทุกคนทำไมมันถึงฟาร์มเพชรผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้ว่าทำไมมันถึงฟาร์มเพชร เห็นไหมอ่าเริ่มฟาร์มแล้วเห็นไหม นะครับผมก็จะลองปรับเป็นให้นะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะครับแต่ด้วยความที่โวนี้ผมก็โหดเกินไปอีกนะครับผม ด้วยความที่มันเป็นโวแรกเนาะนะครับผมแต่ถ้าโวสุดท้ายผมก็ไม่ไหวจริงๆนะครับผมประมาณนี้นะครับก็ เออเดี๋ยวไปฟังก์ชันอื่นต่อนะก็จะเป็น extra setting นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันที่แบบ over ไปแล้วนะครับก็จะมี farm speed นะครับผมเลือกได้นะแล้วก็ relax นี่ก็จะลบ texture นะครับผมต่างๆแล้วก็นี่เป็น farm area ต่างๆนะครับแต่วันมาก็เลือก farm area ไปนะครับแล้วมันจะฟาร์มแค่ area นั้น area เดียวนะครับผมมันก็จะ ancient นะครับก็คือกล่องใหญ่ๆนะครับผมซึ่งกล่องใหญ่ๆที่ผมจะยกตัวอย่างนะครับก็คือกล่องแบบนี้นะครับเดี๋ยว ก็คือถ้ามันฟาร์มที่ไหนอยู่มัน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 จะไม่ให้เราไปไหนนะครับอ่าเห็นไหมกล่องใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมอ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็เลือกเอานะครับผมอืมแล้วก็เลือกไปว่าอยากได้กล่องฟาร์มกล่องไหนนะครับแล้วก็ฟังก์ชัน X นะครับก็จะมี การเปิดไข่เนาะนะครับผมสามารถเลือกได้ว่าจะเปิดไข่ที่เท่าไหร่นะครับหนึ่งฟองสามฟองหรือแปดแปดฟองป่าวะ น่าจะจะไม่ได้นะครับ แล้วก็สามารถ disable egg animation ได้หรือว่า disable notify ได้นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น boost นะครับพวก boost แบบ lucky game pass ที่เราได้ฟรีป่าวะ ไม่ได้เหรอยังไงนะครับ แล้วก็เลือกไปนะครับว่าอยากได้ฟาร์มกล่องอยากฟาร์มเปิดไข่อะไรก็ search เอานะมันจะง่ายกว่านะครับผมเช่นผมอยากได้เปิดไข่ dog นะครับ dog egg อย่างนี้นะครับผม ก็หรือว่าจะเป็น golden ก็เลือกได้เหมือนกันนะครับ ก็ก็สตาร์ทไปเลยนะครับผม เอ่อโอเคนะผมขอเลือกก่อนแล้วกันนะอ่าเช่นผมจะเปิด dog egg นะครับอย่างนี้นะ แล้วก็ผมก็จะ auto เอ่อ Hatching มาเลยจะมันจะมา Dog World นะครับแล้วจะมาเปิดไข่ให้เรานะครับสำหรับไข่ที่เราเลือกไว้เนาะซึ่งผมยังไม่ได้มาตรงนี้นะครับผมต้องมาที่ Bone Egg นะครับ Bone Egg ก็ search ไปนะครับว่า Bone Egg นะครับผม ซึ่งอันนี้มันจะอัปเดตแบบดูดูดูเลยนะครับผมก็คือยังไงก็มาให้ดูกันอีกทีนึงนะ เห็นไหมนะครับว่ามันจะมาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ดีๆ ก็เข้ามาเลยนะครับผม อย่างนี้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ผมเปิดลบไปเนาะนะครับ มันก็เลย มันก็เลยค่อนข้างที่จะ มาไวไปไวเนาะเนื่องจากผมเปิดลบไปนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำการกด keep ไว้แล้วกันสำหรับ Legendary นะครับผมถ้าผมได้ Legendary เนาะ แต่น่าจะไม่ได้นะครับผม จังหวะนี้ก็น่าจะได้ยากอยู่นะครับ แล้วก็นี่จะบอกมันจะบอกว่าเราเปิดไข่ไปกี่ฟองแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เหลืออีกกี่ฟองเหลือกี่ฟองนี่หมายถึงอะไร หมายถึงเงินเรานะครับ เงินเราพอหรือเปล่านะครับ เช่น อันนี้คือเราผมเปิดได้อีก สี่สิบ กว่าฟอง แล้วผมจะไม่สามารถเปิดได้แล้ว เพราะว่าเงินผมจะไม่พอเราเห็นไหมนะครับ เงินผมจะลดเรื่อยๆเลยนะครับผม แล้วยิ่งเป็นการที่ผมเนี่ยเปิดแบบทีละสามทีละสามอีกนะครับผม มันก็ทำให้ยิ่งใช้เวลานะครับผมและเสียเวลามากขึ้นเนาะ ก็การที่เราเปิดไข่แบบนี้นะครับผมก็สำหรับคนที่เออมันมันจริงๆอ่ะมันใช้ดีมากเลยนะครับ ทุกคนก็อยากให้ทุกคนไปลองใช้กันเนาะ แล้วก็สคริปต์ตัวนี้นะครับเป็นสคริปต์ฟรีที่ไม่ต้องใช้ key เลยนะครับ ผมมือถือก็ผมไม่แน่ใจว่ามันเล่นได้หรือเปล่านะครับผมขอปิดก่อนนะมาดูของ Mix กันดีกว่านะครับ Auto Renew Free Gift ก็คือตรงนี้นะครับผมเห็นไหมนะครับ แล้วก็ Hoverboard อ่าผมผมโชว์ไปแล้วใช่ไหมนะครับ ก็คือเป็นการ set hoverboard แล้วก็ set speed hoverboard นะครับ แล้วก็ personal boost นะครับ ก็คือ boost ที่สามารถใช้ได้แค่ตัวเราคนเดียวนะครับผม ก็คือสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้มัน boost อะไรนะครับ triple coin damage super lucky ultra lucky นะครับผมแล้วก็หรือว่า use all personal boost นะครับใช้ boost ทั้งหมดหรือว่าเป็น server boost นะครับสำหรับให้ทั้งเซิร์ฟเลยนะครับผม เลือกไปเนาะแล้วแต่นะครับแล้วก็นี่เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับสำหรับการที่เราจะ teleport ไปนะครับเป็น random กับ low นะครับ low หมายถึงว่าถ้าเราเซตเป็น low ใช่ไหมนะครับ จากนั้นถ้าผมกดไปที่เอ่อ teleport to เอ่อ upload trading plaza มันจะไปเซิร์ฟ trading plaza ที่มีคนน้อยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันมาทำไมเหมือนกัน แต่มันก็ ใช้ได้กับพวกการฟาร์ม เช่นผมจะกด low แล้วผมกดเอ่อกดไปที่ hardcore server เพราะว่า hardcore server จะมีคนล้าล้าเยอะใช่ไหมครับสำหรับกล่องใหญ่ๆนะ แต่ว่าคราวนี้ก็คือเขาจะล้าเราไม่ได้แล้วนะครับ เราจะฟาร์มคนเดียวแบบชิลๆเลย เพราะว่ามันจะไปเซิร์ฟที่คนน้อยๆหรือพวกที่มัน เอ เอฟ เค กันนั่นแหละนะครับผม แล้วก็ Machine ก็จะมี Teleport to Machine นะครับผม แล้วก็มีพวก Auto Convert ต่างๆนะครับผม Convert to Golden นะครับผม แล้วก็ Convert to เอ่อ Rainbow แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนี้ก็ไปหาดูกันเองนะครับ Diameter นะครับผม Enchant Machine นะครับผม แล้วก็ daycare machine นะครับผมแล้วก็พวก fast machine นะครับ แล้วก็มาเป็น pet collection ก็จะมีเอ่อดูมันจะบอกแล้วครับว่าผมเนี่ยทำการ collection ไปทั้งหมดกี่ตัวแล้วนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือสำหรับการที่เราจะให้มัน auto collection ให้เรา มันจะทำการ auto นั่งสุ่มไข่พวกที่เราแบบเลือกไว้นะครับโค้ดไว้ก็เป็นพวก basic อะไรพวกนี้ที่แบบเราแบบเรายังไม่มีเราเราไปดูในแนวในตู้เนี่ยนะครับผมจากนั้นแล้วก็ทำการเอ่อ auto ไปเลยเนาะนะครับผมแล้วก็นี่เป็น automatic นะครับ automatic ทำอะไรบ้างนะครับผมเอ่อ expand ตัวอย่างนะครับผมก็คือ auto เอ่อ here and farm first part your setting is issues at the egg area and make sure you turn on start farm uh, this test come back to this tab and enter uh, egg so you can start hatching which it reaches uh, that's egg more and that's finally turn automatic on นะครับหมายถึงว่าเราต้องเราต้องไปเปิดตามฟังก์ชันที่เขาให้เราไปเปิดก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาเปิด automatic ทั้งหมดนะ ง่ายๆนะครับผมแล้วก็พวก egg นี่ก็จะมีแบบ automatic egg ใช่ไหมก็จะมีแบบสามารถเปิดได้อืม R about egg นะครับ แล้วก็ให้ให้เราแบบจะเปิดไข่กี่ฟองนะครับ ก็เลือกไปนะครับผมแล้วก็ ยี่สิบห้าคูณ lucky egg เอ่อ lucky event นะครับ ก็จะเป็นการเอ่อ lucky แบบจะได้เราโชคดีขึ้นนะครับแล้วก็พวก machine นะครับ you machine เอ่อทำ you machine เมื่อเมื่อของเต็มตัวไม่เมื่อสัตว์เต็มตัวนะครับผม หรือว่า หรือว่าเมื่อทำการ finish เอ่อทำการเปิดไข่เสร็จนะครับผมแล้วก็ your machine ถ้าหากทำการเอ่อ usable นะครับผมแล้วก็ setting ก็มี auto load setting ก็คือเป็น save ยู ไอ อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเนาะนะครับสวัสดีก็สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผม ซี พี ยู นะครับผมก็ไปแล้วเนาะนะครับผมขอโทษที่ลงคลิปตอนนี้ผมไม่ได้ลงคลิปมาห้าวันแล้วนะครับ พอดีผมค่อนข้างที่จะไม่ว่างนะครับผมโทษจริงๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมก็อยากจะทำการแจกสคริปต์นะครับ ผมให้ทุกคนนะครับ ผมอยากจะแจกสคริปต์อยากจะลงคลิปทุกวันเลยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเปิดเทอมมาเนาะนะครับ ผมแต่ว่าเปิดเทอมแล้วก็ผมก็ยังจะพยายามนะครับทำคลิปให้มันดีที่สุดนะครับผมแล้วก็ขออภัยนะครับคลิปอื่นนะครับ ที่ผมอาจจะพูดคำหยาบนะครับ ผมแต่มันคือสไตล์นะครับผมถ้าผมไม่พูดมันก็แบบคือมันแบบมันห้ามไม่ได้จริงๆนะครับผมต้องพูดจริงนะครับผมคลิปนี้ผมน่าจะพูดคำหยาบไปประมาณสองสามสองสามคำนะครับแต่ก็ช่างแม่มันนะครับผมสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบายนี่ผมหล่อปะนะครับผมซื้อหน้ามาใหม่ด้วยเฮ้ย